สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมารีวิว แบบเร็วๆ <laughs> รีวิวแบบเร็วๆกระเป๋า North Face นะคะ วันนี้ รุ่นที่เราจะมารีวิวนะคะก็คือ The North Face อะไรนะ Electra Tote นะคะกระเป๋ารุ่นนี้เด็กกันนะ เป็นกระเป๋าสะพายข้างของ The North Face นะคะ มี2สีด้วยกัน ก็คือสีดำกับสีนี้ สีนี้คือสีอะไร สี เอาจริงๆอันนี้คือ <laughs> จริงๆคือมันเริ่มที่จะ เก่าแล้ว <laughs> สกปรกโลกลุงลังนิดนึง สีจริงๆเขาก็เป็นสีพาสเทลนะ น่ารักนะคะ เหมาะกับผู้หญิงนะ สีพาสเทล มันออกชมพู ครีมครีมเนาะพ่อเนาะ ชมพูครีมครีมโอโรส อะไรอย่างเงี้ย สีประมาณนี้นะคะ น่ารัก สีมันก็จะสดกว่าในกล้องนิดนึงนะทุกคนนะคะ สำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกระเป๋าที่แบบใช้ทุกวัน ใช้ทุกวันจนสภาพมันเหยินอย่างนี้แหละนะ ใบไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่ามัน เรียกได้ว่า มันเหมาะอ่ะ มันเหมาะที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะ คือมันคล่องตัว มันมีซิปอยู่2อันนะคะทุกคน มีซิปข้างบนเนาะ กระเป๋าใหญ่แล้วก็อันเล็กๆข้างหน้าที่แบบเอาไว้ใส่ของที่เราต้องการจะแบบหยิบง่ายๆ ของเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย หยิบง่ายๆ แล้วก็ข้างในก็ใส่ของอย่างอื่นได้ โดยส่วนตัวนะ ก็คือใส่ทุกอย่าง <laughs> มีอะไรบ้าง กระเป๋าตังค์ กุญแจรถ กุญแจนั่นโน่นนี่ อะไรอย่างเงี้ย โทรศัพท์ แล้วก็ของใช้อื่นๆก็ได้ คือพกแบบลิปสติกใส่ลิปสติกใส่แป้งอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยได้นะทุกคน แล้วก็ มันก็เหมาะกับแบบลุคในแบบทุกๆวันของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยส่วนตัวก็ชอบมาก ชอบถึงขั้นใช้ทุกวันนั่นแหละนะ ทีนี้มาพูดถึง เทคโนโลยีอะไรกันสักหน่อยนะ นี่คือขับรถไปด้วย แล้วก็รีวิวไปด้วยนะ อยู่ๆก็โป๊ะปะ <laughs> เกิดการรีวิว ภาพอาจจะมีการสั่นไหวเล็กน้อยนะคะ เทคโนโลยีทำจากอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆไม่มีอะไรมากครับซิปเป็น YKK นะครับ แล้วก็ ผ้าก็เป็นตัวเป็นไนลอนนะครับ
เป็นไนลอน
เคลือบ กันน้ำไม่กันน้ำหรอกประมาณว่าwater repellent นะครับ ก็คือสะท้อนน้ำออกไปเฉยๆครับ ก็ได้ระดับหนึ่งครับ ก็คือ กันน้ำนั่นแหละครับ ไม่กันน้ำไม่กันน้ำwater resistant ครับ แค่นั้นครับ
ก็ได้ระดับหนึ่งคือประมาณแบบว่าถ้าฝนปรอยๆอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สามารถที่จะผ่านได้อยู่ แต่ถ้าตกหนัก
ตกหนักๆหรือตกนานๆเลยเปียกแน่นอนครับ
ก็ซึม <laughs> ก็ซึมอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่กระเป๋าแบบฟังก์ชันแบบขนาดนั้นนะทุกคน มันเป็นกระเป๋าที่ ใช้งานง่ายสะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูจากขนาดนะคะ แล้วก็เป็นแบบสะพายข้างปรับสายได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือสะดวกในการใช้งาน แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นฟังก์ชันแบบหรูหราตามสไตล์ The North Face นะพ่อเนาะที่แบบเอาไปใช้ในการแบบ
ใช่ครับ
อะไรอะ
ใช้ในพวกเทคนิคอลอะไรต่างๆที่ไปเดินป่า
อะไรยังไม่ได้ขนาดนั้น
คือกระเป๋ารุ่นนี้มันออกแบบมาให้เราใช้เขาเรียกว่า ใช้งานชีวิตประจำวันนะครับเป็น
อ่าฮะ
everyday life พวกอะไรอย่างเงี้ยครับหรือ
ค่ะ
ก็เลยจะทำให้ขนาดกระทัดรัดเล็กแล้วก็ใส่แล้วคล่องตัวประมาณเนี้ยครับ
เล็กมาก แต่คำว่าเล็กของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบมันใส่อะไรไม่ได้นะ อันนี้คือ สามารถมีความตุงได้นะทุกคน <laughs> มีความตุงขึ้นมาอย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่ก็ขยายข้างได้อะไรเงี้ย อันนี้คือวิใส่ในเวอร์ชั่นที่แบบใส่ของเยอะนะ ถ้าวันของไม่เยอะก็คือก็จะฟีบลงอีกหน่อยหนึ่งก็สะดวกดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มันมีปัญหาอยู่นะทุกคน ก็คือด้วยความที่โอเคละมันใช้ง่ายใช่ไหมแต่มันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงคือตรงนี้จ้าแม่จ๋าตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไร ตรงสายมันเนาะ
ตรง หูคล้องสายหูคล้องสาย
ตรงหูคล้องสายนะคะ ตรงนี้ให้ดูตรงนี้นิดนึง จะเห็นว่ามันจะมีลักษณะแบบ มันไม่ได้เกี่ยวกันทั้งหมดน่ะ มันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ทีนี้ปัญหาคืออะไร ถ้าสมมติแบบว่าเราไม่ได้เช็คดีๆ คือมันเกิดขึ้น ก็ไม่ได้เรียกว่าบ่อยอะแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นคือไอ้สายตรงเนี้ยนะคะ หูคล้องตรงเนี้ยเนี่ย สายมันหลุดจากหูคล้องออกไป ก็กระเป๋าก็ตกตุ้มลงไปเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะ เนาะ เพราะฉะนั้นก็เอาเราก็อาจจะแบบใช้ด้วยความระมัดระวังนิดนึง แต่อันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะ เพียงแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นเฉยๆ แต่ถ้าเราไม่ได้แบบว่าไป adventure อะไรเยอะแยะมากมายก็ไม่ได้เป็นปัญหาในชีวิตนะ แล้วโดยด้วยความที่ตัวกระเป๋ามันไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นของที่เราใส่อ่ะ มันก็น้ำหนักมันไม่ได้เยอะมากพอที่ทำให้มันเกิดการเสียหายค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันก็นิดนึงใช่ปะกระเป๋าหล่นอะไรก็ไม่เป็นไร กระเป๋าหล่นก็เอามาใส่ใหม่เท่านั้นเอง ง่ายๆ สบายๆเนาะ เนี่ยก็เป็นดีไซน์ของเขานะ ถามว่าเก๋ไหมมันก็เก๋ แต่เราก็เนาะคนใช้งานก็ระมัดระวังเท่านั้นเองนะคะ ก็มี2สีนั่นแหละ มีดำกับชมพูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณผู้ชายก็จะเหมาะกับสีดำอะไรเงี้ย หรือผู้หญิงใช้สีดำก็เท่ดีนะ แต่โดยส่วนตัวก็ชอบสีนี้มาก น่ารัก สีพาสเทลทำให้ทุกอย่างดู soft ลง นะคะ โอเค เนาะ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะประมาณเท่านี้นะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ครับโดยส่วนตัวพอใจไหมชอบไหม
เดี๋ยวครั้ง พอใจมาก เต็ม10ให้เท่าไหร่เท่ากับให้ 9.827631 เลย
สยมมันดูงงจังเลยเนี่ย
ดูงงนิดนึง ดูแบบเอ๊ะอะไรยังไงใช่ไหม ก็คือชอบนั่นแหละ ก็ถึงได้บอกไงคะว่าใช้ทุกวัน แล้วโดยปกติคือไปทำงานอย่างนี้ใช่ไหมไปทำงานก็ใช้นะคะ คือไม่ได้นิยมแบบกระเป๋าแบบต้องหรูหรามากนะ แต่อันเนี้ย ก็คือใช้ได้กับหลายลุคมากเลยแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย หรือใช้ในวันว่างๆอื่นๆไปได้ทุกที่สะดวกสบายนะคะเนาะอ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วรอดูครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันอีกนะ รีวิวแบบเร็วๆเร่งด่วน รีวิวไปด้วยขับรถไปด้วยสนุกสนานบันเทิง
เนี่ยถึงร้านยำพอดีกินยำได้
ร้าน <laughs> นี่คือขับรถมากินยำกันแล้วก็รีวิวไปด้วยนะคะ โอเค เจอกันข้างหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย